กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นหวัดพี่น้องเอ้ยเสียงบ่เป็นก็เลยเปลี่ยนไปนะพี่น้องเนาะบ่แม่นคนใหม่ดอกพี่น้องก็บ่เป็นคนเก่าคนเดิม คน ผู้ให้บ่หล่อพอบ่รวยพี่น้องเอ้ย คือเก่ามื้อนี้ก็หลานชายมาจากบ้านพี่น้องมาจากฝั่งลาวก็แม่ทุ่มก็คิดฮอดหลายเลยพี่น้องเอ้ย
โอ๊ยกินได้ยันเป็นเดือนสองเดือนเลย
มาปาไอ้แวกสำลานชายกัน มาครับ สบายดีปะลุง อ่าน
คนเก่ง
เก่งมากๆเลยครับ ชี่
อะไรนี่ อะไรนี่
สวัสดีปะลุงคุณกันดิ
สบายดีหรือสวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เรามาทำอะไรพี่เบน
วันนี้เราจะมาเกียนไข่ต้วม
ทำคลิปเดิมๆ
อ่าต้มมันนี่แม่ปุ้งจัดเต็มเลยพี่น้องเอ้ย
เพิ่มอันแม่ค้าคนว่าว่าอันลูกค้าว่าเอาลูกให้ค่ะ ลดให้ด้วย
โอ้แกงหน่อไม้ใส่จังแน่นี่กระโดดกระเดียท่านนี่
ใส่
ไผเป็นสร้าง
โอ้ยได้ล้างมือ
ข่อยนี่ละ
หายลูก
เออแม่ปุ้งเป็นสร้างพี่น้องเอ้ย ปุ้งเป็นสร้าง
เดี๋ยวมาเข้ามากินข้าว
แล้วก็พอมีหลาดมาแต่ลาวพี่น้องมาแต่เที่ยวลาว
เดินมาได้แก่ไม้เด้
<laughs> มาจากลาวหาแม่ทุ่ม
เที่ยวเรามาสนุกไหมคะ
น้องแม็กบ่อยากมานำบ่
ตักซองมัน
คม เป็นว่าคม
พูดถึงน้องแรกแล้ว
หอยเดียวเป็นว่าคม ห้อยเลยกินอันเผ็ดอะไรอันมีอูต้มแล้วก็กินโหลดว่ะ
ทางโซนน่ะเป็นไข่พี่น้องบ่เป็นไปต่อพาสปอร์ต
หอยกับคมนะ หอยเหลือง
อุ้ยอันนี้อันนี้ข้าวเหนียวมาเป็นกระสอบกระสอบเลยจ้า
มันนี่ก็เลยซื้อไข่มาพี่น้อง กระสอบข้าวใหม่พี่น้องเอ้ย
ว้าวคือมัน
ข้าวใหม่หนึ่งเลยล่ะบ่ข้าวใหม่นะ
หนึ่งเลยเด้นี่
โอ้ย
คือแบบหอมมาก
โอ้ยข้าวใหม่เนาะ
โชว์เลยสิคะขาวจั๊วะเลย
เติมน้ำมันเลย น้ำมันหมดแล้ว
เออน้ำมันเตือนยกยกยก
ไม่ได้เป็นเดือนสองเดือนนะ
หอมบ่
หอม
อืมข้าวใหม่
อุ้ยอลังการขนาดเลยอ่ะแล้วนี่
แกงหน่อไม้ไหลมาจากสวรรณเขตพี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้แฮงมาไกลกว่าเก่า สุดนั้นมา
ข้ามแม่น้ำโขงมาเลยใช่ไหม
ข้ามน้ำข้ามห้วย
เอาอันนี้ลังเดียวดู
ข้ามห้องพี่น้องเอ้ยข้ามภูเขาเท่าได้ลูก
สี่ทุ่มพอดีเด็ก
ปอดอิมพอร์ตมาเลย
เอ็กซ์พอร์ตอิมพอร์ต
อุ้ย
ขับรถแทบ
มีเนื้อย่างด้วย
เนื้อเนื้อย่าง
หนังแทบ
ชิ้นนี้
โอ
ไม่หลายอยู่กับเจ้า
้ ยพี่น้องไข่
เออเอาไม่หลายมากินเขา ไปไปเอาลูกมากินข้าวจะจ้ำไข่มันกิน
อันนี้คือไข่นะคะ ไข่ลูกพี่น้องเอ้ย
จะบอกให้อายกับน้องหอยเหลืองต้มจุกแล้วมาเลย
ไข่ลูกเจี๊ยบ
ไอ้บอยต้มจุกแล้วมาเลยเด้อเด็ดเร็วอันนั้นเราอันเห็ดเขียวเอาอันเห็ด
อ๋ออยู่นู่น
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเรามากินข้าวหัวพากินปลาหัวตัว นำบ่าวเบนพี่น้องมื้อนี้ แล้วก็ครอบครัวบ่าวเบน ทั้งน้องสาวทั้งน้องเคยน้องไผ่พี่น้องเอ้ย
อ่ะ
แกงหน่อไม้มีตอนเขียดนั่นแหละพี่น้องใส่เขียด
แบ่งไปอยู่เอาแหลงไป
ไปปะ
ผักแพรว
ค่ะ
ยังยังยังแน่ทางในนะเห็นยังแน่
หอยเดือ
พาตัวพี่น้องเอ้ย ทางในมีของเด่นพ่อแม่พี่น้องของแสบบ่าวเบนพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งถ้าซุ่มนำกันพี่น้องเอ้ยสิแม่นหยัง
กินข้าวลูกแม่จะได้หาเงิน
มามาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ่ะกิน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 
แกงหน่อไม้ประกันได้นี้
อืม
เราแกงหน่อไม้เราจงไว้ในหม้อก็เลยตักมา
หอมก็ใหม่เด้
อันนี้เป็นขวด
เขาก็เขาไหม้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เลย
อืม ข้าวใหม่หอมๆพี่น้องเอ้ย
มา
แกงหน่อไม้ข้าวใหม่
จาก
อร่อย
มาจากแม่ยายไฟพี่น้องอยู่ ทางเลขสิบบ้านพลเรือพี่น้องเอ้ย
ให้พ่อกินข้าวเนี่ยมันมันคนเขา
เดี๋ยว
ในกระสอบมาได้ คือว่าจะสั้น
มันมีเหม็นแค่ไหมอ่อน
มันกรุบกรุบ
ปกติข้าวใหม่ข้าวหมาชั่วโมงหนึ่งมันก็หนึ่งได้บอกอันนี้
เออฮอดชั่วโมงพี่จัง
หรือว่ายังแช่ไม่เต็มที่
ไม่
ไม่ไม่เขาเขาไม่
ผมว่ามาผมก็เตะป่ะ
มาจ้ะ
โดนไหมกินโดนไหม กินโดนกรุบกรุบป่ะ
บอยบอกตั้งแต่บอยอันนั้นแล้วบอกว่า
นึกว่าเป็นคนเดียว
โอ้อาหารครบเลยพี่น้อง
โอ้ยอาหาร
ข้าว
อาหารเกิด
นี่แหละพ่อแม่พี่น้องที่ของหมักบอบินนะ ไปจกแถวถามแถวหูพี่น้องอยู่บ้านอยู่แถวนาบอบินนะ แซ่บพี่น้อง ขี่ไม่กระบายเข่าคมๆมันๆพ่อแม่พี่น้องแซ่บ
โลละร้อย
อืมอ่ะรายการงานสร้างพี่น้องมัน
ได้
ของแซ่บ
ต้องคัด
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่าน
มาจ้า มาเด้อ
นะเขาไปนำ
อ่าเจ้าเนี่ยเจ้าเจ้าย่างไปเบิ่ง เจ้าย่างไปเบิ่งว่า
นี่พี่น้อง
เห็นเบิดทุกคนก็
เห็นเบิร์ด
ไปเบิ่งกล้องนางเบิ่งกล้องทำท่า
ออกบ่เลยพี่น้องตอนนี้ต้มแซ่บๆ
เห็นก็ย่าว่าเห็นไอ้เจ้าก็เห็นเจ้าเจ้านะ โอเค มาเด้อจ้ามาเด้อ
ยังแม่
เก็บมาได้
มีแต่ของแซ่บๆบ่ บ่แซ่บคนไทยดอก
ไทยอ่ะ
กินไม่เป็น
ผมมีโต๊ะพี่น้องเอ้ยเลยถ่ายบ่เห็นขับปานใดพี่น้อง กินแบบนี้
ข้าวก็
แม่ นี่
กิน
อืม
พี่เบนคือกินได้หมดเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเลย ถ้ามีแขวขยำได้กะมัน
โอ้ย เกินไป
ไปหน่วยฮอดบ่เซา
อย่าง
หัวละเซาพี่น้อง
จะไปต่อบัสมาก่อน
แม่น
จะซื้อมันจะบ่อยทั้งหมดหรอ
สามร้อย
แพงหนึ่ง
เนื้อเออเงินก็เลยว่าตรงมันไปว่า
ไข่พี่น้องเอ้ยอยากถ่ายพ่อแม่พี่น้องครับพี่น้องแต่มันบ่มีโต๊ะมีตังพี่น้องเอ้ยอยากกินให้เบิ่งแบบครับละหน่วยครับหน่วยเลยพี่น้อง
แต่มันหน่วยไปเลยสิคะ
ด้าน
เจอแล้วก็กินบ่
ด้าน
สายเกม
ข่าวเด้อ
มืออื่นสิไปนะบอก
เจ๊ให้ไปไปเจ็บของนั้นแล้วคือมาเจ็บลงทาน ไป เราถามอยู่แล้วถามว่า บอยไปไหมเนี่ยล่ะ
เราชวนเขา
บอกไป
ใครไม่ได้ ใครบ้าง
ไปเหรอ เหลือจะ หาย่าง กินแห้ง
กินอร่อย
น่ากินกับแกงหน่อไม้อร่อย
มาเด้อมาเด้อ
ตีวงตีวง
ยกมาอีก
อืมก้อยหอยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เต็ม
เห็นไหมใครลูกเว้ยเนี่ย
ลองเองประกบกันเลยดิบอยก็เอาหนึ่งบอยเอาหนึ่ง
เดี๋ยวมาจาก
ลุงเดี๋ยวนี้
นะคะ
ก็หนึ่งดี
ก้อยหอยเรือพี่น้อง
เอาเดี๋ยว
ใส่เลย
ส่งมาไปอย่าง
ทีมงานมาห่วมพระเขาน้ำพี่น้อยมื้อนี้ เอาทักทายสบายดีพี่น้องในทีมงานเฮา เดี๋ยวหิวข้าวจัด นะทีมงานเขามาใหม่นะ
ทีมงานทำมาไม่ยังยังไม่รู้ตัวอีก ยัง
มีหลายเขียวบน
คนมะเขืออยู่อย่างนี้
ยังบ่รู้จักเพื่อนพี่น้อย
โอ้ย โอ้ยหอยเดือ
คนก็คุ้นเคยเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ว่ากันพี่น้อง
ว่างเบิดว่า
นี่คือเป็นครอบครัวที่ทำงานของบ่าวเบนพี่น้อง
มามามาพอละ
ใครมาก็กินได้ซื้อมาเผื่อแผ่
บวกมันจะมี
แล้วซื้อมา
สติ๊ก
ซื้อไข่มาสามร้อยพี่น้องมันบ่เป็นซื้อมา แล้วก็มีคนฝากสองร้อยพี่น้อง ก็ เอฟ ซี ทั้งว่าซอยสี่ก็ว่าอยากกินก็บ่เห็นเม่นมาทักมาเลยพี่น้องบ่บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่จุดใดพี่น้องก็เลย
ได้ไปฝากสิ
ที่ได้ไปฝากนะพี่น้องก็เลยว่าเพิ่นบ่ได้บ่ได้มีเฟซมีหยังเพิ่นพี่น้องก็เลยมีแต่ว่าเม่นมาซื้อก็เลยว่าถ้าบ่เบนไปเที่ยวหน้า
พัดลม
จะซื้อมาฝากพี่น้องแต่ว่าก็บ่ฮู้เพิ่นอยู่หม่องใดเนาะพี่น้องเนาะ
กิน
มาถึงจังหวะพอดีว่ะ
ถ้าว่าจะกินเนาะพี่น้องบ่เบนซื้อมาได้แต่ว่าต้องมี
ไปห้อยโทรศัพท์เป็น
การติดต่อพี่น้องก็คือทาง Facebook หรือว่าทางเบอร์โทรศัพท์นี่เนาะ ก็ทักเข้ามาหาบ่เป็นได้พี่น้องบ่เบนไปบ่เบนเอามาซื้อมาให้กินได้พี่น้อง สำหรับบ่มี บ่มีปัญหาพี่น้อง
เมียพาลูกไปบุญรับจ้ะ
บุญใส่
อยู่บ้านเลย
บุญบันได
อยู่บ้านบ้านนี่มันใกล้ๆมันเดือดมันดูไงจำบ่ได้ ใกล้บ้านเขานะ
ลูกรักกับไปก็หาดิเป็นผู้สาว
ไปไปนอนเสืออยู่ พาไปนอน
น้องชายบ่เป็นบ่มันสุดยอดพี่น้องกับไข่ดูดเป็นดูด
บอกว่าแล้วข้าวนะลูก
เป็นหวัดเป็นไอพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเสียงก็เปลี่ยนไปพี่น้องเอ้ย ขอโทษขอนะขอโทษขออภัยนะ เอ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะพี่น้อง
เออนะแปดโมงออกไป ตามตามหลังเขาไปเอาจะไม่ได้ค้นของ
ว้ายน้องก็เว้าและบาดนี้
คุณนะคุณนะ
ของอะไรเถอะบ่
เดี๋ยวเจได้ยินได้เว้าเดี๋ยวนี้ ไล่สดไปนี่ ลง YouTube คนเบิ่ง
ก็ดูอยู่นะเจ๊
เจ๊เจ๊ของหลายเดี๋ยวผมขนให้
ซอยกันนั่นแหละเนาะ
แบ่งมาหน่อยด้านนี้ก็ได้
พูดวะ
คิดนะว่าเห็นว่ากัน
พอมีดาดกินด้วยนะ
กินไม่เป็น
โอ้ยไข่พี่น้อง ถาดหนึงพี่น้องเอ้ย
เอาหอยออกดิเอาเอาใส่
เราอยู่ขับขับเบิดเลย
ตัวนี้แหละตัวบ่เป็นหมักพี่น้องเอ้ย
เอาเอาห้องพวกกันเช็ดไข่
นี่แหละคือหอย
หอยหอยหอยหวาน
เวลาบอกว่า
อ๋อหอยเดือ
เอาถุง
หอยเดือว่าที่สร้างตะกี้แล้ว
หอยนี่นะคือหอยเดือ
เออ
มันเบิดเอาถุงกันมาใส่ขยะแน่
หอยหอยเดือ
ไปตามหาเธอแบบลงเอาไป เดี๋ยวมาติดต่อ
อืม
นี่อิ่มเลยต้องต่อ
ต่อได้มีหมดหรอก
มันแช่
เกี่ยวคือหวานวะ
แกะติดแกะเอาคัก
ถ้าแกงหน่อไม้อร่อยหรอ
โอ้ยก้อยหอยเดือพี่น้อง
เอฟซีบาบอยหรือเอฟซีบาเบนว่าปะนี่
ได้ได้
วิธีบ่เป็นเหมือนกันแหละ
อืม
แกงใส่กบน้ำบ่
กินสูตรใหม่พี่น้อง กินแบบบ่เห็น
มันเมารถเป็นหลังมันตายหรอมันตายซ้ำสองสามตัวยังไม่ทันได้ตายนะหกตัว
ตากไว้
อ้าว
คนตก
ไปทำงานก่อน เด้อเด้อ
พี่น้องเอ้ยนี่
มันถือหน้า
เป็นไข่หนังกินเนอะ
กินละแต่กันจะมาเถอะ
ฮะ
อุ้ยอร่อยจัง
อ่ะ
ด้วย
เอาบ่น่ะ
พอกระดาษทิชชู่เลยพี่ เอา ป้าเอาเนื้อลูกเจียว
เป็นน้ำจะเบาะอยู่พี่น้องนี่น้ำจะเบาะนี่คือดูดกินแล้วก็นัวเลยเด้พี่น้อง
เอาบ่อยเงี้ย
นี่พี่น้องนี่
เนี่ยใช่บ่อยพี่น้อง
อ้าว
แบบนึงบ่เห็น
ขาวกระติบมันอ่ะ
อืม
บอยใส่ให้
แซ่บ
เดี๋ยวอ่ะ
แม่น
หอย
เฮาได้กินอยู่เฮาเฮาไปหาไอ้แม่ปีกายนี่แหละ
กาแฟแหละ
หอยตัวเนี้ยเหรอ
แม่นไปหาซองแม่ลูกอยู่ป่าห่อข้าวกินพี่น้องเอ้ย ห่อหาจก
หอย
อยู่โคกดอนหน้าพี่น้องตอนบ่าวเบนบ่ทันได้ทำช่อง YouTube เนาะพี่น้องเนาะ
ยางจะเห็นเหยือก
แนวมันแนวนี้มันต้องปิ้ง
ต้องเอาไปย่าง ไม่ก็ต้มแล้วแล้วก็ขูดอันนี้มันออกแล้วก็ไปย่างให้มันแห้ง
บ่แนวมันแนวนี้เนาะหอย
น้องมา
ถ้าปิ้งกันบ่แซ่บมันแห้งเขาร่อนอยู่กินเฮ้ยบอย
โอ้ยหอม
จัดไป ครับพี่น้องเฮานี่ก็สมมาพระควรนะพี่น้องเนาะขอบุญขอบคุณทุกๆท่านเด้อพี่น้องเอ้ย ที่เข้ามาติดตามหับชมซองบ่าวเบนแห่งเย็นเป็นสุขเบิดสุขูทุกคนพี่น้อง
แม่
ถ้าว่าผิดพลาดกันใดบ่าวเบนก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะ ที่บ่าวเบนเว้าว่าบ่สุภาพหรือบ่เข้มข้นพี่น้องแต่ว่าบ่าวเบนนี่คือพฤติกรรมของบ่าวเบนนี่คือเว้าแบบออกจากใจพี่น้อง ถ้าพ่อต้นโตก็คือบ่าวเบนก็คือเว้าในคลิปเลยพี่น้องบ่ได้ บ่ได้เว้าแบบสำเนียงแบบในคลิปบ่แบบนึงในโตแบบแบบนึงพี่น้องคือแบบเสมอต้นเสมอปลายเลยพี่น้องบ่าวเบน อ่ะพี่น้องเอ้ยพบพบกันในคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง